สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงสบู่ตัวหนึ่งที่ร้านเราได้ทำแล้ว ภูมิใจมากแล้วรู้สึกว่ามัน work มากนะคะเล่าที่มาที่ไปก่อน คือช่วงที่ผ่านมานะคะ มีนาเมษา มันมีหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดที่เปลี่ยนแปลงกับชีวิตตัวเองแล้วก็ เปลี่ยนแปลงของคนทั้งโลกนะคะ เป็นช่วงที่ตัวเองกำลังย้ายบ้านพอดีย้ายงาน เอ่อ แล้วก็มาเจอเกิดวิกฤตโควิดอะไรหลายๆอย่างนะคะพักผ่อนน้อยมีความเครียดสูง ถ้าได้ดูคลิปในช่วงอัดตอนโควิดจะสังเกตเห็นเลยว่า หน้าน่ะ คือจะปลุกไปด้วยสิว นะคะคือความเครียดกับความพักผ่อนที่ไม่พอเนี่ยยังไงมันก็เอาไม่อยู่เอาไม่รอดน่ะ หน้าตัวเองจะเคลอะไปด้วยสิวแล้วยิ่งเป็นคนเหงื่อออกง่ายแล้วต้องมาใส่แมสตลอดเวลาเนี่ย มันก็ยิ่งเกิดการ คือสัมผัสอยู่ตลอดนะคะ ผลที่ตามมาก็คือเป็นสิวเคลอะอย่างน่าอัศจรรย์ถ้าใครได้ดูคลิปย้อนหลังในช่วงนั้นที่พูดเกี่ยวกับเรื่องโควิดเรื่องยาห้ารากยาหกรากก็จะเห็นเลยว่า หน้าเยินจริงๆจนตัวเองก็เริ่มรู้สึกทนตัวเองไม่ไหว แล้วก็ด้วยความที่เราเป็นคนที่จะชอบแก้ปัญหาของทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจบลงไปในสบู่ สบู่สูตรหนึ่งถึงได้เกิดขึ้น นะคะซึ่งเป็นสบู่ที่ถ้าสำหรับตัวเองอ่ะจะผิดผลิตได้แค่ตามฤดูกาลเท่านั้น นะคะสบู่สูตรนี้คือสบู่สูตร เปลือกมังคุด นะคะเพราะว่าเวลาที่ตัวเองจะสกัดมังคุดเปลือกมังคุดใช้อ่ะเราจะไม่เอามังคุด บด ผง ที่มีขายกันอยู่ทั่วไปเรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือสารแทนนินหรือสารที่ให้ความฝาดในเปลือกสบู่อ่ะ มันไม่โอเคอ่ะแล้วถ้าจะเอาผง เปลือกมังคุดมาเทใส่หลอมในสบู่มันก็ไม่โอเคในความรู้สึกของตัวเองเพราะว่าเรานึกภาพไม่ออกว่าสารแทนนินที่อยู่ในเปลือกมังคุดมันจะออกมายังไง นะคะ ด้วยด้วยด้วยการละลายด้วย ระยะเวลาด้วยเนื้อสบู่ สารแทนนินในเปลือกมังคุดผงมันจะเข้าเข้ามาอยู่ในเนื้อสบู่ จนจนจะสามารถที่จะเอาไปใช้ออกฤทธิ์กับร่างกายได้ยังไงคือเราไม่เก็ต เพราะนั้นเราก็จะรอจนถึงฤดูกาลที่มีมังคุดขาย ซึ่งก็คือช่วงฤดูฝนแล้วปัญหาของฤดูฝนก็คือเปลือกมังคุดตากไม่ได้ตากชุดไหนก็ลาทั้งหมดเพราะฉะนั้นทำได้อย่างเดียวก็คือ กินใหม่ๆแล้วเอามาต้มหรือเอามาสกัดเพื่อให้ได้น้ำจากเปลือกมังคุดสดแล้วทำเลย นะคะ ก็กว่าจะทำได้น่ะก็ทิ้งไปเยอะมากเพราะว่าฝนตกฝนตกกับเปลือกมังคุดนี่ยังไงไม่เหลือแน่ค่ะตากไม่สำเร็จแน่ลาขึ้นหมด จนกว่าจะได้เปลือกมังคุดสด ที่จะต้มเนี่ยต้องอาศัยความตั้งใจที่จะต้องฟันฝ่าความขี้เกียจของตัวเอง อย่างมากนะคะแต่ว่ามันไม่ไหวละคือหน้าหน้าพังและหน้าเยินมากแล้วเราไม่เคยมีสิวเยอะขนาดนี้คนอายุห้าสิบกว่าเป็นสิวเคลอะขนาดนั้นมันไม่ใช่อะเนาะมันไม่ได้กลับไปเป็นสาวเป็นเด็กวัยรุ่นใหม่หรอกแต่ว่ามัน โอ้ มันคือมันดูไม่ได้เลยนะคะแก่แล้วก็ยังจะมามีสิเป็นสิวอะไรขนาดนั้นก็เลยสกัดสารจากเปลือกมังคุดสด แล้วก็ ฝาง นะคะคือเน้นกลุ่มสำหรับแก้สิวผิวอักเสบเพราะมันเป็นสิวอักเสบอะเนาะมันจะมันจะปวดมันจะมีหนองมันจะเคลอะไปหมดแล้วก็แผลแผลที่เกิดจากการแกะสิวอะก็ไม่ใช่ว่าจะหายง่ายนะคะแล้วก็มาผสมผสานกับหน้าฝนขนบุ้งเยอะ ตัวเองก็เข้าสวนก็จะเกาคันเสร็จแล้วก็กลายเป็นเหมือนกับน้ำเหลืองเสียซึ่งเป็นโรคมาตั้งแต่เด็กอะค่ะก็คือจะเป็น เอ่อเป็นตุ่มคันแล้วก็ เยิ้มอยู่งั้นน่ะมันมันจะไม่แห้งไม่อะไรก็สูตรนี้ก็จึงได้เกิด คือจริงๆถ้าจะทำอะไรสักอย่างส่วนใหญ่ก็คือแก้ปัญหาของตัวเองเมื่อไหร่ที่ตัวเองมีปัญหาอะไรก็ถึงจะทำนี่ขนาดมีปัญหาเองก็ยังกว่าที่จะทำก็ ก็ใช้เวลานานมากและหลังจากทำแล้วใช้แล้วก็นานมากกว่าที่จะเอามาถ่ายคลิปนะคะจนตัวเองจะใช้หมดอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่ว่าเรารู้ว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ที่ทุกข์ทรมานพอสมควรเห็นคนหลายคนที่หน้าสิวเคลอะเนี่ยทั้งที่เขาเป็นคนที่สวยที่หล่อแต่พอมีสิวเคลอะมันดูไม่ได้เลยเนาะเราเองเราเคยเป็นเราก็รู้อยู่มันมันเสียความมั่นใจมันทำให้หงุดหงิดมันทำให้ มันไม่ใช่อ่ะนะคะเพราะนั้นสูตรนี้จึงเกิดขึ้น นอกจากจะมีเปลือกมังคุดสกัดสดมีฝางฝางเนี่ยสรรพคุณของเขาฝาดสมานก็คือเสริมฤทธิ์กันกับเปลือกมังคุดตัวนี้แล้วก็ช่วยเรื่องของผดผื่นคันแล้วเราก็ยังใส่ฟ้าทลายโจรฟ้าฟ้าทลายโจรเนี่ยเป็นยาเย็นแล้วก็สามารถที่จะ แอนตี้แบคทีเรียลหรือว่าฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ก็ เราก็เอามาใส่ในสูตรนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวที่ขาดไม่ได้เลยเพราะวรากรสมุนไพรเกิดมาจากขมิ้นเพราะฉะนั้นแทบจะในทุกสูตรของของสบู่เราจะใส่ขมิ้นไปด้วย ขมิ้นนี่ใช้ขมิ้นผงได้ไม่มีปัญหาค่ะ ก็ภูมิปัญญาโบราณเขาก็ใช้ขมิ้นผงเหมือนกันเราก็เอาตรงนั้นแหละนะคะ ก็ทำให้เกิดสบู่สูตรนี้ขึ้นนะคะอยากจะบอกว่าเราทำสบู่หลายสิบสูตรมากนี่เป็นหนึ่งสูตรที่ happy happy มากเพราะว่าเราหวังแค่ให้มันรักษาแค่สิวอักเสบแต่ว่าผลพลอยได้ก็คือหน้ามันนุ่มมันลื่นมัน มันรู้สึกเกลี้ยงอะ คือเวลาที่ฟอกสบู่อะเราจะรู้เลยบางทีมันเหมือนกับหน้ามันก็ยังจะเป็นขรุขระแต่ว่าถ้าใช้สบู่เนี่ยจะรู้สึกเลยว่าหน้ามันจะเกลี้ยงเนียนขึ้นนะคะ ก็อย่างที่บอกแล้วคือ ทุกคลิปที่ถ่ายจะทาแค่ปาก เพราะว่าไม่งั้นมันมันจะมันจะไม่น่าดูเลย คือเราก็เราก็ไม่อยากให้เห็นสภาพเราในอะไรที่แย่เกินไป แต่ก็ก็มีบางคลิปที่แบบ หน้าสดจริงๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะไม่ทำในทุกคลิปเลยก็คือเราไม่ทาแป้ง ไม่ทาครีม เป็นคนที่เกียจที่เกียจทาครีมบำรุงครีมกันแดด คือขี้เกียจทั้งหมดไม่ใช้เลย ทำอย่างเดียวคืออาบน้ำ เพราะฉะนั้น <laughs> คือน้ำยังไงมันก็จำเป็นต้องอาบ เพราะประเทศไทยมันเป็นเมืองร้อนมากนะคะ ก็จะอาบน้ำวันละสองครั้งสามครั้งสี่ครั้ง เพราะเป็นคนที่ เหงื่อออกง่ายอยู่ตลอดเวลาก็อาบน้ำบ่อยมาก แล้วก็ มันหน้ามันไม่แห้งอะนะคะ หน้านุ่มเกลี้ยงเนียนแล้วก็ไม่แห้งนะคะ สูตรเนี้ยแนะนำเลย แนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวอักเสบและที่สำคัญไอ้น้ำเหลืองเสียของเราอะมันแห้งไวขึ้น มันแห้งไปเลยอะ จากที่แบบ คนเป็นน้ำเหลืองเสีย รู้เนาะจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ มันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละนะคะ มันก็ สักพักหนึ่งก็อาจจะตีพิษอักเสบติดเชื้อหนองอะไรวุ่นวายไปหมด แต่ว่าพอใช้สูตรเนี่ย โอ้ ฟิน ชอบ ชอบมากนะคะ ใครที่มีปัญหาสิวอักเสบ หน้า มัน น้ำเหลืองเสีย ผดผื่นคันทั้งหลาย แต่คันจริงๆอ่ะ ถ้าคันเฉยๆเลยจนถึงขั้นลมพิษเนี่ย สูตรนี้ก็ยังไม่แน่ว่าจะเอาอยู่ เพราะว่าอันนี้คือเน้นเกี่ยวกับการอักเสบของผิวหนังที่เป็นการติดเชื้อลุกลามหลังจากการคันที่เราเกาจนถลอกปอกเปิกนะคะ เพราะนั้นอันนี้จะเป็นตัวปิดจบ คือต้านไม่ให้เกิดการอักเสบ ไม่ให้การอักเสบลุกลาม แล้วก็ให้แผลที่เกิดจากการอักเสบแห้งไวขึ้น จบเกมไวขึ้น แต่ตัวที่จะไปตัดที่ต้นกำเนิดคือการการที่เป็นผื่นคันกลุ่มนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องสกัดสมุนไพรเฉพาะของเขาอีกทีหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวรอขยันก่อน แต่เอาเป็นว่าณวันนี้สูตรที่แฮปปี้มากๆ สูตรหนึ่งตั้งแต่ทำสบู่มาหลายปีละ สูตรนี้เลยค่ะ เปลือกมังคุด ฝาง ขมิ้น ฟ้าทลายโจร นะคะ ใครที่ชอบทำสบู่ก็ลองทำเลย ถ้าใครที่ขี้เกียจทำก็สั่งซื้อกับที่ร้านวรากรสมุนไพรได้ตามเบอร์โทรและ Id Line ที่อยู่ข้างใต้ท้ายคลิปนี้ แล้วก็ใครใช้เป็นยังไงนะคะ ก็บอกเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าวรากรสมุนไพรถ้าผลิตสมุนไพรอะไรแล้วความที่เราร่ำรวย วัตถุดิบ ฉันจะเรียกตัวเองว่าเป็นเจ้าแม่วัตถุดิบได้ไหม ได้ ต้นไม้หมื่นกว่าต้น สมุนไพรสี่ร้อยกว่าชนิดทำไมฉันจะแปรรูปอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะทำให้ตัวเองใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ได้นะคะ แล้วสิ่งที่ตัวเองชอบทำมากที่สุดก็คือเรื่องของสบู่ เพราะขี้เกียจขนาดไหนเราก็ต้องอาบน้ำแล้วมันตอบโจทย์ความเป็นคนขี้เกียจของตัวเอง ที่ไม่ทาครีมไม่กางร่มไม่ ใส่เสื้อแขนยาวไม่กันแดดไม่อะไรอยู่แล้ว สบู่ จบให้มันจบแค่นี้นะคะ ก็ผิวก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ มันก็ตามวัยเนาะแต่ว่า สิวอะไรต่างๆเนี่ย มันก็เรียบเนียนเกลี้ยงขึ้นเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็สนุกค่ะ การเอาสมุนไพรมาแปรรูปอะไรแบบเนี้ยเป็นอะไรที่สนุกแล้วยังมีอีกหลายสูตรที่เราคงจะค่อยๆทยอยเอามาเล่าสู่กันฟัง จริงๆ challenge ตัวเองไว้ก่อนที่จะเกิดโควิดว่าจะทำร้อยแปดสูตรสบู่สมุนไพรสนุกสนุกว่าคนแต่ละคนมีพื้นฐานธาตุดินน้ำลมไฟที่ต่างกัน มีสภาพผิวที่ต่างกัน เพราะนั้นการตอบโจทย์แค่เรื่องผิวกับสมุนไพรเนี่ยมันก็ตอบโจทย์ต่างกัน สิ่งที่เราต้องการคือความเฉพาะเจาะจงที่มันเหมาะกับผิวเรามากที่สุด แล้วปัญหาของผิวมันก็มีเยอะซะเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นฝ้า สิว จุดด่างดำ กระติ่งเนื้อ มากมายก่ายกอง ริ้วรอยเหี่ยวย่น จะพยายามเก็บมาตอบโจทย์ให้หมด แล้วก็ลองกับตัวเองนั่นแหละนะคะ โดยที่ไม่เติมสาร เพิ่มเติมจะเติมไปเพื่ออะไร มีสมุนไพรดีๆอยู่แล้ว ถ้าไม่กล้าที่จะวัดฤทธิ์ของมัน จะไปเติมนู่นเติมนี่เติมนั่นเพื่ออะไร นะคะ เพราะฉะนั้น ของวรากรสมุนไพรจะทำอย่างเดียวคือเบสสบู่ เบสสบู่ซึ่งเป็นสารตั้งต้นธรรมดาเพื่อจะทำให้มันเกิดฟองและเป็นการรวมตัวเป็นก้อนของสมุนไพรกับบรรดาสมุนไพรต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะสกัดเอง หรือถ้าจำเป็นที่จะต้องใช้ วัตถุดิบจากแหล่งอื่น ก็จะต้องคัดแล้วคัดอีกว่า คุณภาพมันต้องต้องได้จริงๆ สดใหม่จริงๆ เราถึงจะเอามา แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือเป็นสมุนไพรที่อยู่ในสวนในไร่ของเราทั้งหมดแหละ เพราะว่าจะเน้นสกัดสด ข้อดีของการสกัดสดคือสารสำคัญที่ออกฤทธิ์มันจะเต็มที่ นะคะ เพราะว่าสารสำคัญในสมุนไพรเมื่อถูกทำให้แห้งแล้วมันก็มีระยะเวลามี half-life ของมันเหมือนกัน มันก็จะค่อยๆลดสรรพคุณหรือฤทธิ์ของเขาเหมือนกัน แต่ข้อเสียของสมุนไพรสดก็คืออายุของเขามันจะไม่ได้นานนะคะ เพราะมันสดไง มันมันไม่ได้ถูกผ่านการทำแปรรูป มันก็อาจจะทำให้สี drop ง่ายนะคะ กลิ่นหมดง่าย แล้วก็สรรพคุณของมันก็จะมีอยู่ในช่วงระยะเวลาอะตีซะว่าหกเดือนไม่เกินนั้น เขาก็จะเริ่ม drop ละเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เน้นๆสต็อกทำสต็อกอะไรไว้เยอะๆก็ บางทีออเดอร์ลูกค้ามีเราก็ถึงค่อยทำเพื่อให้มันได้สดจริงๆเอาไปใช้ทำตอนนั้นใช้ตอนนั้นเลยเพราะสมุนไพรเพราะสบู่สูตรกลีเซอรีนเนี่ย มันทำเสร็จแล้วพอแข็งแล้วมันก็ใช้ได้เลยเพราะเราหวังที่ฤทธิ์ของสมุนไพรสดนั้นๆจริงๆแล้วก็ทำไมถึงต้องเป็นสบู่บางคนก็จะบอกว่า แค่ฟอกสบู่หายเหรอเพราะว่าสูตร หลักของวรากรสมุนไพรเราทำสบู่สูตรว่านมหากาฬเพื่อใช้ในกลุ่มโรคสะเก็ดเงินแล้วบางแล้วเราก็จะเจอบางคนที่เยาะเย้ยถากถางว่า เขารักษามาทั่วทุกสารทิศแล้วไอ้แค่สบู่เนี่ยนะ ฟอกแป๊บเดียวแล้วล้างออกเนี่ยนะมันจะทำให้โรคระดับนี้ของเขาหายอยากจะบอกว่าสมุนไพรมันจะออกฤทธิ์ แค่ช่วงของการสัมผัสไม่นาน หลังจากนั้นน่ะ มันจะมันจะ เรียกว่ามันพอมันเจอกันอ่ะ มันออกฤทธิ์แล้วมันก็จะจบของมันแค่ตอนนั้นเลย ไม่ใช่ว่าข้ามวันข้ามเดือนข้ามชั่วโมงข้ามปีนะคะจริงๆสมุนไพรมันมันไม่ได้ฝัง ออกฤทธิ์นานขนาดนั้นเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นช่วงระยะเวลาที่สัมผัสแล้วข้อดีของการทำมาทำเป็นสบู่เนี่ย หนึ่งคุณไม่ต้องไปเพิ่มขั้นตอนอาบน้ำแล้วคือจบ สองน้ำ น้ำที่เวลาที่เราฟอกน่ะเป็นหนึ่งในตัวทำละลายที่จะนำพาสารสำคัญซึมผ่านผิวเข้าไปได้ มันก็ง่ายๆแบบนั้นล่ะค่ะก็คือเราก็หวังว่ามันจะง่ายๆแบบนั้นน่ะทำให้ชีวิตมันไม่ต้องยุ่งยากซับซ้อนหลายขั้นตอนเพราะตัวเองเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันหลายขั้นตอนก็เลยให้ทุกอย่างมันจบที่สบู่ ก็ไม่รู้แล้วนะ ลองดูค่ะถ้าใครสนใจอยากจะลองสบู่จากสมุนไพรสดๆแน่นๆเต็มๆได้ผลในการออกฤทธิ์ของสมุนไพรแบบไม่บรรยะบรรยังสักก้อนหนึ่งก็ลองสั่งเข้ามานะคะร้านวรากรสมุนไพรตาม Id Line ที่ปรากฏอยู่ ข้างท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอฝากผลิตภัณฑ์แห่งความภูมิใจอีกหนึ่งชิ้นของวรากรสมุนไพรสบู่เปลือกมังคุดฝางฟ้าทลายโจร ขมิ้นค่ะของวรากรสมุนไพรขอบคุณมากค่ะ